เดิมอะเราทำอะยังไงมันก็ mass ก็บูมเหมือนเดิม แต่ณวันนี้พอกระแสมันไม่เหมือนเดิมเราต้องคุยกันหลาย ๆ เรื่อง ถ้าวันนี้หนูหิวเงินขนาดนั้นอะหนูจัดเลย หนูไม่ให้ยกเลิกด้วยใครที่จอง แต่ณวันนี้หนูก็ใจเขาใจเราค่ะ เดี๋ยวเรารอผลสรุปทั้งเรื่องสถานที่เรื่องลูกค้า แล้วก็เมื่อวานมีคนจะเอ่อคิดใหญ่เกินเฮ้ยแก คนเราถ้าคิดเล็กๆอ่ะมันก็ไม่สำเร็จสิพี่ หนูมีสิทธิ์ที่จะคิดใหญ่ ได้อยู่แล้ว แต่จะทำได้หรือไม่ได้นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่หนูคิดอ่ะหนูคิดหน้าไลฟ์สดหนูไม่ได้ไปนั่งวางแผนหลังบ้านมาเปิด proposal ให้ทุกคนดู หนูก็เลียวๆเพราะว่าหนูก็มีคนที่ชอบดูหนูเวลาที่ หนูคิดอะไรไปเรื่อยของหนู ถ้ามันทำได้หนูก็ทำถ้ามันทำไม่ได้หนูก็แค่ไม่ทำนะคะ ทุกคน แต่ณวันนั้นอะถ้าวันนี้คนดูยังเป็นแสนอะแก ฉันก็ยังทำได้ แต่พอคนดูมันไม่ถึงแสนแล้ว เราก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องเออทำให้มันแบบ เท่าที่ทำได้แล้วก็ไม่ต้องเครียดจนเกินไปนะคะ การคิดการไกลฟังเลยนะสำหรับหนูนะการคิดการไกลหรือว่าคิดใหญ่ๆอ่ะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ว่าการที่จะทำนี่แหละมันเป็นเรื่องที่ต้องคิดให้มากๆว่าจะทำได้หรือไม่ได้ คนเรามีสิทธิ์คิด คนเรามีสิทธิ์ฝัน คนบางคนยังไปนอกโลก คนบางคนยังไปเหยียบดาวอังคารและทำไมฉันแค่จะจัดงานอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่ แต่ณวันนี้เหมือนที่พูด ถ้ากระแสมันไม่ได้บูมขนาดนั้น หนูเข้าใจทุกอย่างดี เพราะฉะนั้นคนที่เป็นห่วงหนูหนูก็ขอบคุณมากๆ คือหนูโอเคมาก แล้วก็ถามว่าช่วงที่ผ่านมาหนูเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่แล้ว แกไม่ได้หลับไม่ได้นอนสนุกสนานดราม่าบ้างอะไรบ้าง แต่สุดท้ายทุกอย่างมันคุ้มค่า แล้วก็ ย้อนกลับไปอ่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่ ชีวิตนี้มันไม่มีแล้วอะนี่มั่นใจเลยว่าคนดูเป็นล้านอะเนาะ
อืม
มันมันมันไม่มีแล้ว มึงก็พูดบ้างสิ
ไม่ไงกูฟังมึงไง
โอ้
กูฟังมึงไงมันก็อย่างที่บอกก็จริงอย่างที่มึงพูดไงกูก็ <laughs> เฮ้ยกูพูด
เนี่ยมึงก็พูดบ้างอันนี้ไม่ใช่ดราม่าอันนี้เรื่องของกู
ก็มึงพูดหมด ไม่หมายถึงว่าไม่ได้พูดดราม่าแต่หมายถึงว่ามันก็อย่างที่มึงพูดมันมึงเป็นคนที่เข้าใจโลกมากมึงเข้าใจไหมพอมึงพอมึงพูดหมดอ่ะคือมันไม่ต้องมีคำถามอะไรอีกแล้วอ่ะมึงเข้าใจไหมล่ะคือมึงเข้าใจโอเคเข้าใจ
เออ เออ อืมค่ะ อืม
เขาจะบอกว่าโอเคก็ยอมรับกระแสเราโตหมายถึงว่ากระแสเราคนดูเราหลักเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่ายอมรับแล้วก็ปรับไปตามสถานการณ์กูว่ามั่นมันถือว่า
อืม ใช แล้วก็
มุกเดินหน้าไงเดินไปข้างหน้า
เหมือนล่าล่าสุดอะคนก็ถามว่าเออแล้วทำไมทำบุญอะเคยพูดไว้แล้วไม่ทำแล้วหรอ
อืม
รายได้เยอะก็แบ่งปันได้เยอะรายได้น้อยก็แบ่งปันน้อยค่ะตามตามฐานะเงินทองนะคะถ้าคือทุกคนนะวันนั้นที่เราช่วยคือเรารายได้เยอะเราก็ยินดีช่วยช่วยช่วยซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะหนูก็ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบเออ
อืม จ้ะ
เอ่อบางคนบอกว่าแล้วยังทำบุญอีกไหมในอนาคตทำมาเรื่อยๆไม่มีเทศกาลเจนนี่อ่ะก็ทำมาตลอดแต่ว่าแค่ทุกคนไม่เห็นไงเพราะทุกคนไม่ได้ติดตามหนูนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าหนูอะสู้ชีวิตอยู่แล้วนะคะแล้วก็หนูไม่ทำอะไรที่สวนกระแสไม่ทำอะไรที่มันฝืนอยู่แล้ว
ทำตลอด
ทุกคนบอกว่าอ่ะงานใหญ่เจนนี่ทำไม่ได้แล้วเพราะว่ากระแสมันไม่มีอ่ะเราก็แค่ไม่ทำแล้วก็ลดสเกลลด scope เอาเท่าที่ได้หนูไม่สวนกระแสหนูไม่
อืม
เอ่อเหมือน ทะเลาะกับสังคมอ่ะคือทำได้เท่าที่ทำแต่ก็ยังณวันนี้ก็คือยังมี plan อยู่แล้วก็กำลังดูเรื่องสถานที่ทุกอย่างให้ลงตัวแล้วก็บังเอิญบังเอิญพอวันนี้มันมีเหตุการณ์น้ำท่วมอ่ะกลายเป็นว่าแบรนด์ภาคใต้บางแบรนด์ที่พี่ๆเขาจองไว้อะเขาได้รับความเสียหายเขาส่งคลิปมา
เออ
โรงงานเขาสินค้าพังเขาก็มียกเลิกไปซึ่งเจนนี่ก็ยกเลิกให้แบบ
เนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาเลยเพราะเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวจะรีบโอนเงินคืนอะไรเพิ่งยกเลิกวันนี้เพราะว่าเขาน้ำท่วมเขาส่งหลักฐานมาเลยเนี่ยมันก็มีหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งหนูไม่ต้องห่วง
เนาะมันมีหลากหลายเหตุการณ์เนาะ
หนูแฟร์ๆกับลูกค้าอยู่แล้วนะคะเพ่ราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
ใช
หนูรักพี่เจนกับพี่บูมมากเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดูเจนนี่แล้วได้พลังบวกเยอะเดี๋ยว
จริงๆอยู่กับอยู่กับเจนอะกูกูยังกูยังบอกเลยว่าเออมึงเป็นคนที่
อืม
energy บวกอะมามาแบบ ทำมึงทำงานได้แบบแล้วที่มึงพูดมาก็คืออย่างที่มึงพูดอะ
อืม มันคือโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะ
แบบ เออมันจะ
มันคือถ้าเราเข้าใจชีวิตจริงอ่ะมันจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยถ้าคนบอกว่าให้ทำบุญทำมีเงินทำมากมีน้อยทำน้อยมีคนบอกว่าบูธจัดใหญ่ไม่ได้แล้วไม่มีกระแสก็แค่จัดให้เล็กลงอ่ะพอจัดเล็กลงถ้าสมมติดูวันดูเวลาดูสเกลเหมาะไหมทำได้ไหมก็ทำกันต่อถ้าทำไม่ได้ก็จะไม่ทำถ้าทำได้ก็จะทำแค่นี้เลยค่ะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะทุกชีวิตต้องเดินต่ออย่าลืมว่าณวันนี้อาจจะมีคนสนใจเราเยอะแต่อย่าลืมว่าคุณไม่ได้สำคัญกับคนอื่นขนาดนั้นวันนี้เขาพูดถึงพรุ่งนี้เขาก็ลืมนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าลืมใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขกันด้วยรวมถึงตัวหนูด้วยหนูสอนตัวเองทุกวันเพราะว่าสิ่งที่หนูเจอมันค่อนข้างที่จะหนักนะถ้าทุกคนเป็นหนูด้วยกระแสดราม่าสังคมที่แบบมันเป็นกระแสดราม่าที่มันมัน
อืม อืม อืม
toxic อะถ้าถ้าใจไม่สู้อะตุยไปแล้วนะมึง
จริงอันนี้กูยังบอกเลย
ค่าตัวตุยไปแล้วไหนจะปัญหาครอบครัวไหนจะปัญหารอบด้านไหนจะโดนคนโจมตีอะไรอย่างเงี้ยอืมโอเคหนูอาจจะพูดเยอะไปในช่วงที่มันกำลัง mass กำลังเป็นกระแสเพราะตอนนั้นหนูต้องการให้งานนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆแต่กระแสมันมาไวไปไวค่ะมันมาไวไปไวกว่าที่หนูคิดอีกหนูก็เลยต้องลด scope ลดสเกลแล้วก็ทำเท่าที่ทำได้
อืม
นะคะแต่ว่าด้วยนิสัยหนูอะหนูเป็นคนคิดการใหญ่อยู่แล้วไม่งั้นหนูไม่ทำค่ายเพลงตั้งแต่อายุยี่สิบอะ
เออ
เนี่ยคือนิสัยหนูชอบแบบว่าคิดการใหญ่ คิดไวทำไวอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะแต่ว่าเรื่องกระแสไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเองจะมีกระแสไปจนถึงเมื่อไหร่ นะคะเข้าใจใช่ไหมคนเข้าใจอ่ะมีเยอะค่ะแต่คนที่ไม่เข้าใจอ่ะหนูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วเพราะว่าสุดท้ายเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะฉะนั้นเอาแค่คนที่เข้าใจพอแต่หนูก็พูดได้นะหนูไม่ได้ปกปิดปิดบังหรือว่าต้องมานั่งอายนั่งเขินเพราะว่า ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้แหละชีวิตจริงมันมีทั้งสมหวังผิดหวังมีทั้งทำได้ทำไม่ได้มีทั้งคิดได้แต่ทำไม่ได้มีทั้งไม่ได้คิดแล้วได้ทำมีทั้งได้ทำแล้วไม่ได้คิด
อืม
มันเป็นเรื่องปกติมากตราบใดที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดจรรยาบรรณ ทำไปเถอะ ชีวิตเติบโต ความจริงก็คือความจริง นะคะปั๊มคนดูจริงไหมปั๊มคนดูคืออะไรอะยิงแอดอย่างนี้หรอ ปั๊มคนดูคืออะไรอะ ยิง ad เนี่ยเขายิงกันทั่วประเทศเจนนี่มีหลังๆมียิงบ้างแรกๆไม่เคยยิง อ่ะขอโทษนะเขายิงกันเยอะมาก
ไม่กูก็ยิง
ขอโทษทีค่ะ
ตอนตอนบูม ยิงค่ะ
ปั๊มคนดูคือยิง ad ใช่ไหมยิง ad เนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติของนักธุรกิจสายออนไลน์เลยค่ะ มีเรื่องอะไรอีกแต่ปั๊มยอดขายนี้ไม่มีนะคะยอดขายที่ผ่านมาคือยอดจริงตรวจสอบได้ TikTok Thailand Support ทุกอย่างนะคะตรวจสอบกับ TikTok ได้เลยยอดขายจริงทุกประการค่ะแล้วก็ภาษีล่าสุดจ่ายแล้วนะคะเออสิบกว่าล้านอันนี้แค่ แวต ยังไม่มีภาษีรายปีอีกนะคะยังมีอีกเยอะเลยค่ะภาษีคือมีเยอะมาก ดีใจทำต่อไปนะคะทำสนุกขอบคุณค่ะเดี๋ยวมีหนังสั้นมีเพลงใหม่มีคอนเสิร์ตมีลงใต้มีหลากหลายอย่างมากที่หนูต้องทำแต่เพียงแค่ช่วงที่ผ่านมามันเป็นเทศกาลเจนนี่ไงแล้วณวันนี้เทศกาลเจนนี่มันไม่มีแล้วมันมีแค่ตัวตนของเจนนี่กับบูมกับอาชีพเดิมของเราคือการขายออนไลน์ใครจ้างให้ขายเราก็ยังขายนะคะใครไม่จ้างแล้ววันหนึ่งเราก็ปรับตัวผันตัวไปขายของตัวเองไปทำของตัวเองกันต่อเพราะว่าหนูก็มีสินค้าที่หนูทำมาเองอ่ะสองปีเหมือนบ้านหลังนี้ที่หนูอยู่ที่หนูซื้อที่เป็นข่าวเนี่ยหนูซื้อเพราะว่าสินค้าของหนูขายมาสองปีเลยนะคะอันนี้เราทำกันมาตลอดเผื่อใครที่เพิ่งมาติดตามเนาะแล้วก็ไม่รู้แคมเปญ สิบสองจุดสิบสอง มีแน่นอนค่ะอันนี้มีนาทีทองมีของแจกรอติดตามได้เลยนะคะ
อืม
ทำได้ก็จะทำไปเรื่อยๆอันไหนดีก็ว่าทำไปอันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเองค่ะ
จ้ะ เออง่ายอ่ะอยู่พอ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 ได้มาอยู่อย่างเงี้ยมันพออะไรมันคุยง่ายๆคุยตรงๆมันจบ
อืม อืม
มันเคลียร์
ค่ะ ใช่
นะคะ
ชัดเจนแจกบ้านอีกไหมบ้านไม่แจกแล้วเพิ่งแจก ปรากฏการณ์เนาะประวัติศาสตร์เจนนี่ซื้อบ้านให้คนครั้งหนึ่งในชีวิต
นะ
เนาะก็ทำไปแล้วที่เจนกินน้ำหน่อยเสียงแหบแล้วอุ้ยจะสามล้านหัวใจแล้ว
เย
ตอนนี้เรามีเว้ลารีแลกนะคะเพราะว่ามีลูกค้าที่เอ่อเลื่อนวัน นะคะแล้วก็ยังมีลูกค้าที่หาของไม่เจอ
อืม
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอีกทีนึงขึ้นได้อีกสิบยี่สิบนาทีเลยเราจะขายไฟเบอร์เราไหมล่ะ
เอาสิ
ขอไฟเบอร์หน่อยเร็ว
เหลือไว้ให้กูขายหน่อยนะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีพี่ๆดาราเหรอคะอุ้ยก็ มีบางวัน แต่มีบางวันค่ะพี่ๆดาราเขาก็มากันแล้วอะแกอย่าไปแบบกดดันพี่ๆเขานะเขาก็ต้องทำมาหากินของเขากันต่อนะคะขอบคุณเจนนี่คุณบูม
ไฟเบอร์ไหมไฟเบอร์ไหม ไฟเบอร์กดหนึ่งให้หน่อยจ้ะ แต่มึงเหลือไว้ให้กูเหอะหน่อยนะ
อะไรอ่ะ
ไฟเบอร์
มีน้อย
<laughs> แล้วกู
อ่ารถพยาบาลอันนี้อัปเดตไปแล้วของจังหวัดน่านนะคะพี่ก้องเป็นคนนำไปให้หนึ่งล้านบาทฉันโอนเรียบร้อยของเจนนี่ยูเจนสั่งทำแล้วมูลค่าคันละสองล้านห้าใช้เวลาทำประมาณหนึ่งเดือนหรือเดือนกว่าๆเพราะรถพยาบาลถ้าเกิดว่าเอาแบบง่ายๆที่พร้อมขายคันละหนึ่งล้านอ่ะมีเลยแต่ว่าอุปกรณ์ด้านในอ่ะไม่ครบแต่ยูเจนอ่ะอยากได้แบบอุปกรณ์ครบครันมากที่สุดป้าน้อยปักตะกร้าไฟเบอร์หน่อยก็เลย
เอาไฟเบอร์หน่อยจ้ะ อืม
เอาคันละสองล้านห้าสั่งทำแล้วแล้วก็รถ food truck นะคะของพี่เมย์วาสนาสองคันนี่กำลังทำอยู่ จำกันหมดแล้วล่ะค่ะแต่บางอย่างมันต้องใช้เวลาหนูเองก็ไม่ได้มาอัปเดตบางทีต้องขออภัยด้วยแต่ว่าทำทุกอย่าง นะคะทำทุกอย่างนะคะเดี๋ยวรอเลย food truck สำหรับคนที่ตกงาน นะคะ คนทำธุรกิจเป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่เราจะมีสิทธิ์คิดต่อยอดในวันที่เรากำลังแบบ mass หรือบูมอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเออ ช่วงจังหวะชีวิตมันดีเราก็ต้องรีบทำนะคะแต่ว่าถ้ามันเราเห็นแล้วว่ามันไม่
จ้ะ
work แล้วเราก็แค่ไม่ทำ หรือทำได้ในในรูปแบบที่พอดีที่ไม่ใหญ่เกินตัวเพราะณวันนี้เราต้องนึกถึงใจคนที่เขาซื้อบูธเราเมื่อวันดูวันที่คนดูหลักแสนณวันนี้คนดูหลักหมื่นอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ต้องมีแบบไม่สบายใจมีนอยๆเราก็
อันเนี้ย อืม มันเป็น
หนูเข้าใจหนูคืนเงินให้ได้เลยสำหรับพี่ๆที่ไม่ไปต่อเพราะเราเข้าใจเรื่องกระแสบูมสมมติกูไปซื้อมึงตอนมึงคนดูหลักแสนนะแล้ววันนี้มึงคนดูไม่ได้มากแล้วอะ
เออ
ถ้ากูไม่สบายใจมึงก็ต้อง support จิตใจกูปะ
เออ
เออเราก็ได้หมด
support กันอย่างนี้เนาะคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นนักธุรกิจมันบูมอะบูมมาเปิดร้านหมูกระทะแล้วทีเนี้ยบูมมาเปิดขยายถึงสามสาขาเลยนะ
อืม อืม อืม
และสุดท้ายมันไปต่อไม่ได้บูมปิดทุกสาขาเลย
ก็จบ
เออใช่ก็คือ
อืม
อ่าทำอย่างอื่นต่อเออ
ใช่แต่สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นหลังจากที่จังช่วงจังหวะชีวิตมันเคยพีคเนี่ยหลังจากนี้มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตมันเป็นเรื่องของการวางแผนทางการเงินมันเป็นเรื่องของที่เราต้องคิดแล้วว่า
อืม
ถ้าครั้งหนึ่งอ่ะเราเคยมีรายได้แบบนั้นแบบนี้เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มันไม่กลับไปอยู่ในสถานะ
เดิม
เดิมที่แบบว่าสมมุติว่าเอาเจนนี่เคยพีคขนาดเนี้ย แล้วผ่านไปหนึ่งปีสองปีเจนนี่แม่งติดลบเจนนี่แม่งแบบจนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอันเนี้ยถือว่าโอเควันนั้นนะคุณแบบเตือนด่าได้เลยแหละเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เนี่ยมันมันต้องทำการบ้านเรื่องนี้มากกว่า
อืม
นะคะ เราดูเจนนี่ทุกวัน ควรทำแต่พอดีพองามใช่ค่ะตอนนี้หนูก็อันไหนที่ทำแล้วอ่ามันจะเกินตัวหนูก็ไม่ทำอยู่แล้วค่ะ
นี่ไง
อืมอะไรเกินตัวหนูไม่ทำอยู่แล้วแต่นิสัยหนูอ่ะต้องต้องพูดตรงๆว่าเอาอะไรดี เอาเครื่องนู้นก็มีเบอร์ส่วนตัว สีส้ม งั้นเอาเครื่องอื่นมาเออเหมือนนิสัยเจนนี่เราชอบแบบคิดทำหน้าไลฟ์อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่า พอมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็จะรอกันบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษด้วยค่ะแต่ว่าถ้าณวันนั้นหนูไม่พูดโชว์หน้าไลฟ์อะ งานมันก็จะไม่ดังนะ นึกออกไหม
อืม
เราก็เป็นการตลาดไปด้วยเรามีพื้นที่สื่อเราพูดไปคือเราตั้งใจทำการตลาดแต่เราเข้าใจเรื่องกระแสกระแสอยู่ไม่นานพอมันกระแสมันไม่ได้มีมาตลอดเราก็ปรับเปลี่ยนแค่นั้นเองค่ะง่ายๆเลยทุกคน คอลลาเจนล่ะคะอุ้ยรอก่อนนะคะ
อะไรละ
เนี่ยพอไฟเบอร์มาก็จะเอาคอลลาเจนกันกดไฟเบอร์ก่อน
โอเค ทุกคนกดไฟเบอร์ก่อนมามือให้กี่อัน
ร้อยบ้านตอนนี้ออกไปแล้วห้าบ้าน อืม
ใช่ถูกทุกอย่างจริงๆเจนมันเป็นเจนใช้ชีวิตง่ายมากมันง่ายจนจนบูมอะบอกว่าเออใช่ว่ะมึงอย่างที่มึงพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออเจนมันก็จะบอกบูมว่ามึงเตรียมอันนี้นะมึงทำอันนี้ได้มึงทำอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่บูม
แต่มันยากตรงที่เราต้องมานั่งบอกทุกคนนี้แหละเพราะว่ามันมีทั้งคนที่รักไม่รักคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจ
บอกทุกคนเนาะ
แค่นั้นเอง อืม แต่ว่านิสัยหนูหนูพูดเลย หนูเป็นคนที่ชอบคิดใหญ่ ชอบเล่นใหญ่ ชอบคิดไปไกล ชอบคิดไปเอง
อืม
ชอบคิดไปนอกโลก ชอบคิดไปเวอร์วัง ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ ที่ผ่านมาค่ายพงค่ายเพลงอะไรอะทำแบบนี้ตลอดนะคะ เพียงแค่ว่าช่วงนี้คนสนใจหนูเยอะ ทุกคนก็เลยเห็นเห็น moment ของหนูเยอะนะคะ แค่นั้นเอง แต่ถามว่างานบูธจัดได้ไหมจัดได้ค่ะ เพราะว่าเออทุกคนเขาก็จัดกันแต่เพียงแค่ว่าสเกลอ่ะมันใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนดูเรามันไม่เยอะแล้ว
อืม
ถ้าคนดูเยอะแบบเมื่อก่อนอ่ะ จัดไปเหอะยังไงก็จัดได้สนุก แต่ว่าตอนนี้คนดูมันเราต้องเข้าใจว่าคนมันเหลือหลักหมื่น ก็ต้องทำไปตามสเกลที่ทำได้นะคะ เราต้องคิดด้วยว่าถ้าเราเป็นลูกค้า ถ้าเจนนี่เป็นคนซื้อบูธเนี้ย
จ้ะ
เจนนี่อยากได้อะไร
อืม
ถูกไหมเนี่ยเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราแค่นี้เลย เรียนรู้ปรับเปลี่ยนแก้ไข งานเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวรออีกทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ติดปัญหาหลายอย่างมาก น้ำท่วมบ้าง ภาคใต้เอ่อ ลูกค้าภาคใต้เนี่ยส่งสคริปต์เอ้ยส่งคลิปมาเนี่ยเขาโรงงานน้ำท่วมสินค้าเสียหายเยอะค่ะ มียกเลิกเพิ่มเติมก็ก็ด้วยความยินดีและเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ปกติมาก นะคะ ลองไลฟ์ใช้ชีวิตปกติไหมคะ แล้วแฝงขายของไปด้วยไลฟ์ทุกวัน
โอ้ วัน อยู่แล้ว
แต่พี่ๆไม่ได้เข้ามานะสินะคะ อย่าทิ้งบูมนะฮะ
เออ
ไม่ทิ้งทำไมทิ้งล่ะ
เอออยู่ด้วยกันอุ๊ยอยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปีแล้ววะ
บูมอ่ะเนี่ยคนเขาเป็นห่วงก็กูพูดเลยว่าเราเป็นเพื่อนกันมาเท่าไหร่แล้ว
อืม
มันจะมีช่วงจังหวะชีวิตที่ห่างหายกันไปบ้างสุดท้ายเพื่อนแท้กันเนี่ยมันก็ต้องกลับมาเจอกันมาคุยกัน
อืม
ไม่มีเหตุผลที่เจนต้องทิ้งบูมแล้วไม่กลัวบูมทิ้งเจนบ้างหรอ
เออ
อืม
จริงก็อยู่กับหมาค่ะกลัวถ้าไม่อยู่กับมึงก็อยู่กับหมาค่ะ
อืม ห่วงบูมบูมเนี่ยอ่าบูมถ้ามึงมีอะไรอ่ะมึงก็ทักมาหากูได้เลยไม่มีข้าวกินก็มานี่ไม่มีที่นอนก็มานี่ได้เหมือนเดิม
เออ เหมือนเดิม มานี่ เพราะจริงๆแล้วอ่ะบูมอ่ะอยู่กับเจนมาตั้งแต่แบบโอ๊ยไม่มีข้าวกินบูมก็ไปบ่นคือแต่อยู่หมู่บ้านเดียวกันไงเมื่อก่อนแต่เนี้ยคือเจนมันมาย้ายมาอยู่ใกล้โรงเรียนลูกไง
ค่ะ อืม อืม
เออเหมือนเดิมไม่ไม่ทิ้งกันก็คืออยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ
แต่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 บูมอ่ะก็ต้องไอ้นี่นะ ต้องทำงาน
เออ
ต้องเก็บเงินเพราะว่าบูมอย่าลืมว่า
อืม
เจนไม่ได้อยู่กับบูมทั้งชีวิต
อืม
เจนอ่ะไม่ทิ้งบูมอยู่แล้วใน part ของเพื่อนแต่บูมอ่ะบูมต้องเป็นคนที่ เก็บเงินทำงานเหมือนช่วงนี้บูมมาถูกทางมากๆมีบางช่วงที่บูมมาติดเที่ยวติดอะไรไปเนี่ยเป็นคนบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะขายของเมื่อไหร่มึงจะเนี่ยให้สติบูมตลอดแต่เชื่อว่าช่วงนี้บูมเห็นแล้วว่าการทำงานอ่ะมันเป็นยังไง
เก็บเงิน เออ อืม
ซึ่งบูมก็ต้อง
ต่อ
แล้วก็ต่อยอดเก็บเงินทำให้ได้นะคะแล้วก็เจนเชื่อว่าสุดท้ายต่อให้เจน
ลุยต่อ ต่อยอด
support บูมแค่ไหนบูมจะไม่มีวันภูมิใจเท่ากับวันที่บูมทำมันสำเร็จได้ด้วยตัวเองแต่ในฐานะของเจนคำปรึกษามีให้ข้าวมีให้กินบ้านมีให้นอนถ้ามึงไม่มีจริงๆเจ็บไข้ไม่สบายถ้ามึงไม่มีเงินเก็บรักษาอันนี้กูช่วยได้อยู่แล้วมึงก็เหมือนคนในครอบครัวไปแล้ว
อืม อืม เออ
แต่นั่นแหละทุกคนต้องเข้าใจเพียงแค่ว่าเพื่อนกับเพื่อนเข้าใจกันคือดีที่สุดแล้วเราไม่จำเป็นต้องรักกันเพียงเพราะคนอื่นสั่งให้รักกันน่ะแกเข้าใจคำนี้ปะทุกคนบอกว่าเจนต้องรักบูมนะบูมต้องรักเจนนะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่บอกอ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเราจะรักกันนะมันไม่ใช่แกอย่ารักกันเพียงเพราะคนอื่นสั่งให้รักให้รักกันจากความรู้สึกจริงๆที่มีต่อกันแค่นี้อันนี้คือเพื่อนจริงๆนะคะ
อืม อืม
เหมือนช่วงนั้นที่บูมมีปัญหาหนูก็ให้กำลังใจแต่แค่ไม่ได้ออกสื่อ
ไม่ได้ออกสื่อ
นะคะทุกคนเขาเรารักเจนบูมนะบูมจะร้อง
อื
<laughs> อีบูมไม่ร้องหรอก
ม เออ
มัน
ไม่คือวันเกิดอะมึงพูดมองหน้ากันนะมึงไม่ต้องอวยพรกูนะพูดแค่นั้นนะวันเกิดอะ
เออ อืม
เออวันเกิดมันก็เออมึงมา
พูดเยอะกันไม่ได้ไง
พูดเยอะกันไม่ได้คือมันไม่ต้องพูดอ่ะมันมันไม่ต้องพูดอ่ะอืม
แก ฉันมีประสบการณ์การใช้ชีวิตอยู่บ้างแหละก็เลยอยากจะบอกมาทุกคนว่าอยากให้เจน support บูมตลอดไปเรา support ได้บางเรื่อง
จริง
พูดเลยทุกเรื่องไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืม เนาะ
ยังไงคนเรามันก็ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง
อืม
แต่ในวันที่เจนนี่ไม่ล้มอ่ะ และสมมติว่าถ้าวันหนึ่งบูมล้มแต่เจนนี่สบายอ่ะมึงไม่มีข้าวกินไม่มีที่อยู่แล้วกูทิ้งมึงอ่ะอันนั้นนะไม่ใช่
เออ
นึกออกปะ
ไอ้ที่ผ่านมามันมึงก็มึงก็พยุงกูมาตั้งตลอดแต่แค่กูไม่ฟังมึง
อืมอืม
ไม่เคยฟังเมื่อก่อน
ถูกรู้จักบูมได้ยังไง
หู
ฉันซื้อบ้านใหม่ที่แกรนดิโอมีคนพามึงไปหาฉันที่บ้าน
ไปไลฟ์สดไง
ปักตะกร้าแล้วไม่ไม่ขายของไม่ได้มันโดนละเมิด
กดในตะกร้าด้วยนะคะไฟเบอร์ค่ะโอเคมีคนพามึงอ่ะมาหาฉัน
เอากดตะกร้าเลย เออตอนนั้นมึงท้องยูจีนอยู่ด้วย
มึงมาถึงปุ๊บมันเรียกเจนนี่ว่ามึงกูดูมึงมาตลอดเลยกูอยากมาหามึงนานแล้วสนิทเลยอ่ะ สนิทภายในหนึ่งวินาทีเลย ซึ่งนี่ยัง แบบฮะใครวะอะไรไม่รู้แล้วสักพักคุยไปคุยมาหลังบ้านมีวันเกิด
วันเกิด
จะจ้างเจนนี่ไปร้องเพลงฉันท้องอยู่ฉันท้องยูจินอยู่หกเดือน
เออ
มึงไปกูพาไปร้องเองไปรับงาน สามหมื่นห้าพัน ไปร้อง Happy Birthday เพลงหนึ่งหลังบ้านอีนี่ลากไปร้องเสร็จกลับมาปุ๊บอีบูมได้ทิปอีกหมื่นหนึ่งสนิทกันเฉย
อืม
หลังจากนั้นรู้ว่ามึงมีร้านหมูกระทะอ่ะก็ไปกินหมูกระทะ ไม่รู้ไปเวรกรรมอะไรไปซื้อหมู่บ้านเดียวกันอีก
เออ
หมู่บ้านเดียวกันบูมซื้อก่อน
บูมซื้อก่อนนะ แล้วบูมไม่รู้แล้วแล้วบูมเห็นอีเจนลงรูปเจนมึงทำไมหมู่บ้านมึงคุ้นๆจังวะเออกูอยู่หมู่บ้านนี้นะมึงมึงมาเที่ยวหมู่บ้านกูนะ
เออ อืม อืม
อ๋อหมู่บ้านกูค่ะ กูซื้อก่อนมึงแล้ว
อืม ใช่ก็เลยสนิทกันเข้าไปอีกแล้วอีบูมคือเดินมากินข้าวทุกวัน นั่นแหละเลยสนิทกันแต่ว่าไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนมาที่นี่พอกูย้ายบ้านเท่านั้นแหละ
เออ เออเจอกันทุกวัน
เจอทุกวัน แต่หมู่บ้านเก่าจะอาทิตย์ละวันสองวันค่ะแค่นั้น นะคะ support อยู่แล้วหนูไม่ใช่แค่บูมหนูมีเพื่อนอีก
อืม เนาะ support เยอะ
มีเพื่อนอีกหลายๆคนเลยที่เป็นเป็นเพื่อน่กันที่แบบนานๆทีเจอกันอ่ะเขาเรียกว่า
อีมอสเอ ย
support อย่าไม่ใช่ support กันแค่เรื่องเงินนะเว้ย support กันทางร่างเรื่องจิตใจ
อืม
เรื่องสุขภาพจิตสุขภาพนู่นนี่นั่นนะคะแค่นั้นเลย ยังจ้างบูมอยู่ไหม เราจำเป็นต้องบอกไหม
เออ ปกติทุกคนเพราะว่าทำงานอันนี้มันคืองานเราไงมันคืองาน
เนี่ยแต่บอกว่าจ้างก็จะถามว่าจ้างเท่าไหร่
เออ <laughs> โอ้โห สัว
เขาบอกว่าจ้างเท่าไหร่แล้วให้บูมทำกี่ชั่วโมง
เออ
แล้วบอกจะจ้างบูมไปถึงวันไหน
เออ
และเจนนี่รับมาเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่สุดท้ายก็โดนด่าอยู่ดีปะ
เออ
เออเอาเป็นว่ามึงมึงกับกู happy กันก็คือจบแล้ว
happy สบายกันสบายใจ happy อ่ะทุกคนกดตะกร้าเลยไฟเบอร์
อืม อ่าฟังนะอันนี้เป็นไฟเบอร์ผักผลไม้สามสิบสามชนิดกินเข้าไปเหมือนกินผักหนึ่งแก้ว
อืม อืม
กินก่อนนอนเท่านั้นเช้ามาปุ๊บเข้าห้องน้ำรอบเดียวจบไม่ปวดบิด
อืม
นะคะกดได้เลยหมูพี่บูมเอาจริงนะ กูเคยบอกมึงว่ากูจะไม่ขายใช่ไหมแต่ว่ามันดื้อมากจนกูขายไปนานแล้วมึงเข้าใจใช่ไหมกูไม่มีเวลาเลี้ยงหมูอ่ะเพื่อน
มันอยู่ไหนแล้ว
กูเอาไปฝากเลี้ยงที่นาโพ แล้วคนที่เขารับฝากเลี้ยงอ่ะ เขาก็คือ เชือดไปแล้ว
เวร แล้วมึงรู้ไหมว่าเวรกรรมมันมีจริงตั้งทันตาเห็นเลย
กูไม่รู้ด้วยว่าเขาเชือดไปแล้วอะค่ะแต่ว่าใครจะมาเลี้ยงหมูให้เรามันไม่ได้อะบูมมันไม่มี
ตอนนี้พอเป็นวันเกิดกูอีปายปายโอริโอเอาหมูมาให้กูแทน
อืม
ทุกคนเวรกรรมมันตามทันตั้งแต่ชาตินี้
รสชาติอร่อยมากค่ะรสชาติเป็นแบบเยลลี่ปีโป้ไม่เหมือนกินผักไม่เหม็นเขียว
อืม
ซื้อไปไม่อร่อย complain ได้เลยอันนี้หนูกล้าการันตีนะคะในฐานะที่ทำแบรนด์มาสองปีสามปีนี่เป็นไฟเบอร์ผักที่อร่อยมากไม่เหม็นเขียวไม่อร่อย
อืม
complain ทำคลิปด่าดราม่าได้เลยเพราะตอนนี้ไฟเบอร์หนูใครซื้อไปบอกว่าอร่อยเยอะมาก
ครับเมื่อมึง มึงขายกี่หมื่นซองล่ะ
ขายประมาณ สองหมื่น เกือบ
เออ
สามหมื่น แค่ประมาณไม่ถึงเดือนเอา